เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินพร้อมบ้าน3หลังเลยทีเดียวนะครับ อยู่อาศัยได้ทำธุรกิจก็ได้นะครับทำธุรกิจได้ทำเลดี แปลงนี้ครับ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าสาธารณะครับ น้ำประปาสะดวกพื้นที่2งานกับอีก9ตารางวา บ้านพร้อมที่ดินครับสวยๆอย่างนี้เลย บรรยากาศดี บริเวณโดยรอบก็สวยงาม เป็นสไตล์รีสอร์ทเลยทีเดียวนะครับ พร้อมบ้านเช่า3หลัง ประกอบธุรกิจได้เลยครับ หรือจะปรับปรุงอยู่อาศัยเองทำเป็นร้านค้าดัดแปลงได้ด้านหน้ามีบ้านติดถนนด้วยนะครับ ดัดแปลงทำเป็นร้านค้าได้สบายๆบ้านเช่า3หลังติดแอร์ให้เรียบร้อย มีที่จอดรถครับ มีคนเช่าเต็มทุกหลัง รับรายได้เพิ่มได้เลย ซื้อที่พร้อมบ้านครับ มีรายได้เข้าอีกด้วย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้าประปาพร้อม ใกล้เซเว่น ใกล้ Lotus ครับ ทำเลดีด้วยครับ ตัวบ้านครับ สวยสะอาดเลยทีเดียวนะครับ พร้อมๆเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับ ถนนดีเดินทางสะดวก อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ใกล้เซเว่น ใกล้ Lotus ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ มีบ้านสวยทำเลดี ราคาถูกไปเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ แปลงนี้ พิกัดนะครับ อยู่บ้านจระเข้ ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ใกล้ตลาดนัดบ้านจระเข้ด้วย ใกล้เซเว่น Lotus ใกล้ถนนมะลิวัลย์แค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่สวยบรรยากาศก็ดี เจ้าของขายเพียง 2,200,000 บาทนะครับ ที่ดินพร้อมบ้านเช่า3หลังบนเนื้อที่ 209 ตารางวา ราคาสุดคุ้มเลยทีเดียวครับ มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับ ตัวพิกัดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดเข้าไปดูทำเลตำแหน่งระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้ สนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นกัน ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ